รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านรีบเดินทางไปเยี่ยมนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ที่น้องเนี่ยตกลงมาจากชั้น 4 นะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายของน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักมีอวัยวะ แตกหักหลายส่วนนะคะ แต่ขณะนี้เนี่ยอาการยังปลอดภัยดีค่ะ โดยนางสาวสลาลีวันทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและนางสาวอารีแดงอุทัยผู้อำนวยการโรงเรียนครูประจำชั้นพร้อมด้วยศึกษาธิการจังหวัดระยองได้เข้าไปเยี่ยมอาการของนักเรียนหญิงนะคะที่ตกจากอาคารจอดรถใกล้เคียงกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใจกลางเมืองระยอง โดยท่านรองผู้ว่าระยองท่านบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุในช่วงเช้าทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านได้รับทราบเรื่องแล้วก็เป็นห่วงค่ะท่านผู้ว่าสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาติดตามหาสาเหตุพร้อมกับดูแลนักเรียนและครอบครัวดูแลเนี่ยดูทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการเข้าไปเยี่ยมนักเรียนที่บาดเจ็บก็ทราบว่าขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะส่วนการบาดเจ็บของเด็กเนี่ยมีทั้งแขนขาหักหลายท่อนนะคะจากการที่ตกจากที่สูงชั้น 4 ค่ะแต่ยังโชคดีที่สมองไม่ได้รับความกระทบกระเทือน ส่วนสำหรับสาเหตุเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่ที่ทำให้น้องเนี่ยตกลงมาจากชั้น 4 ของอาคารจอดรถนะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยติดตามดูแลให้เด็กเนี่ยปลอดภัย 100% ซะก่อนค่ะอีกทั้งยังต้องเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงต่อจิตใจพอสมควรทีเดียวค่ะ ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะบอกว่าเมื่อช่วงเช้าตอนที่ทราบข่าวว่ามีนักเรียนตกลงมาจากลานจอดรถทั้งคุณครูแล้วก็ตนเองเนี่ยซึ่งเป็นท่านผอ.เนี่ยนะคะรวมทั้งฝ่ายบริหารทั้งหมดก็วิ่งมาที่เกิดเหตุเลยค่ะเนื่องจากว่าจุดเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากตัวโรงเรียน เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลก็ทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล โดยนักเรียนเนี่ยมีสติดีอยู่นะคะตลอดทางก็จับมือครูประจำชั้นเอาไว้แน่นเลยค่ะ ส่วนสำหรับกรณีที่มีบุคคลนำไปโพสต์กล่าวหาว่านักเรียนเนี่ยถูกทำโทษหน้าเสาธงขอยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงโรงเรียนไม่เคยประจานหรือทำโทษนักเรียนหน้าเสาธงเลยนะคะ มีแต่มอบรางวัลแล้วก็ชื่นชมค่ะ แล้วถ้าหากเด็กคนไหนทำผิดเนี่ยจะมีการเชิญผู้ปกครองมาร่วมแก้ไขปัญหาเป็นรายบุคคลไปโดยโพสต์ที่มีการกล่าวหาเนี่ยนะคะโพสต์เริ่มต้นก็มีการมาคนโพสต์ก็มาขอโทษกับทางโรงเรียนแล้วก็ลบโพสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว